If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมไอตี้สล็อตกันอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game ค่าย พี จี ดี พี่รักนะวันนี้ เฮ้ย อ่ะเมื่อวานก็ห่างหายห่างเหินไปนานเหลือเกินนะผมก็มาดูกันดีกว่าครับผมว่าวันนี้เขามีเกมอะไรกันบ้างนะครับผมกลุ่มแกรนแจ็คพอต อ่ะก็มาดูกันว่าช่วงเวลาไหนมีเกมไหนบ้างนะครับก็จะประมาณทุยก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหลิ้นพันกันเฉยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตีหนึ่งตีสามนะครับผมก็จะเป็นนะ เกมเต้าปลากับช้างนะครับหรือว่าเกมบางเดะนั่นเอง อ่ะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกคอมเมนต์แรกเออคอมเมนต์แรกเลยเลื่อนลงไปดูนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดดูความบันเทิงเท่านั้นนะอย่าลืมอย่าลืม อ่ะก็มาดูกันว่าวินวิน วินจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ชื่อเกมมันวินวินน้ำเต้าปูปลานะครับมาดูว่ากูจะวินไหมวันนี้อ่ะก็พกมาสามร้อยเลยนะผู้ชม เขาเรียกว่าสูตรลับสูตรดั้งเดิม กำลังดี bet ห้าเลยละกันเพื่อนก็นะล้างหน้ากระดานกันเหมือนเดิมอู้ อู้อู้อ๋อเคี้ยวจะแบบเรือๆแล้วโอ้โหหลงดีใจไม้เขียวๆซะเต็มจอท่านผู้ชมเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ยแปลกๆแปลกๆนะ อืมอืมเออสวยเฮียเวเดิมเลยคุณๆนะเนี่ยคือเล่นมาสามรอบแล้วท่านผู้ชมรอบละสามร้อยนะรอบรอบนี้รอบรอบที่สามมาแล้วเนี่ย รอบที่สามนี่คือคุ้นๆนะเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนรอบแรกเลย เออฟรีบ่อยแต่เกลือเกลือจริงเกลือจัดแบบเกลือเกลือเลยเออเราวันนี้เราขอมาจัดอีกสักเว้นมาสักสิบนาทีอะไรไงเออจากรอบที่แล้วรอบที่สองเนี่ย ก็มาดูกันว่ามันจะแบบอืมอืมหรือเปล่านะครับผมอืมอืมคืออะไรก็มาดูกันเออเออ <laughs> บอกมันจะบรูบะโบปลาไอ้ลูกกุ้งเขียวกุ้งแดงอะไรทุยกุ้งเขียวกับปลาแดงนะพูดผิดน้ำเต้าปูปลาน้ำเต้าปูปลาแล้วก็ปลาไปอีกหนึ่งทียังไงเพื่อนเต่าปลากุ้งโอ้โหกูหิวเลยกูอัดทะเลมาเพียบ เต้าปูปลาของจริงอันนี้ เออปลาบวกกุ้งบวกน้ำเต้าไปยังไงเพื่อนฮัลโหลโอ้โหมายังไงไอแดงแรงฤทธิ์ซี่มันแรงแต่ทะแยงตาแต่มันเลือกเกินไอเพื่อน ไอเพื่อนขออีกกุ้งบวกน้ำเต้าเออสวยสวย ฟรีไหลนะรอบนี้ฟรีไหลมากเลย ดีรอบที่แล้วดีกว่ารอบที่แล้วเต็มจอไปคูณสิบเอ็ดสิเพื่อน มันต้องแบบนั้นแหละครับผมบอกเลยว่ารอบนี้ รู้สึกว่ากินสุดๆนะเหมือนมันจะมาจริง หรือเปล่าหรือยังไง ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่โอเคเรื่อยๆคูณสิบสามไปแล้ววะ เอาดิคูณสิบสี่แล้วเว้ยเฮ้ยขอแบบหนักๆสักดอกนะครับผมกุ้งเขียวปลาแดงอะไรมาก็ได้นะขอเต็มจอไปเลยโอ้โหปูมาสักทีหนึ่งหายากจัดเลยนะครับปูนี้ คือแบบไม่ค่อยจะเจอนะกำลังติดคำนวณปูนะปูน่าจะแพงดูจากทรงแล้วนะครับผม ปลากุ้งนี้ออกบ่อยอยู่ แต่ปูนี่คืออ่าสิบปีออกทีหนึ่ง <laughs> ไม่เจอเลยโอ้โหได้ไปโอ้ได้อยู่นะห้าบาทได้ไปสี่ร้อยกว่า เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค ตกใจหมดคิดว่าจะขึ้นอีกนะบันเทิงนะขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วกันยอดสามสิบไปก่อนนะครับผมขออนุญาตยอดสักสองสามหมุน ลองดูลองดูลองดูเปิดมาเปิดมา โอเคมาอยู่อย่าบอกดอกเดียวนะโอ้โหกุ้งเก็ดเป็ดเท่าที่ซอกไม่มาวะเองเอ้ย จะรอสองลองหมุนนี่กูเกินและเกินแล้วเนี่ยจังหวะนี้เกินไปแล้วปิด <laughs> ลดละสิบบาทก่อนนะผู้ชม หยอดไม่ติดจริงบางทีมันก็ไม่มานะผมบางช่วงนะเราต้องดูดีนะผมเข้าออกนะให้ถูกจังหวะเท่านั้นโอ้โห ป่าช่องเดียวเมื่อกี้กูเห็นผ่านๆโอ้โหไก่กระโตกกระตากไปพันสองมาแล้วแล้วผู้ชม แล้วบันทึกมา bet สิบนะ bet สามยอดเมื่อกี้ไม่ติดถ้ายอด bet สามสิบติดนะบันเทิงแน่นอนคูณสามไปเลยนะครับผม โอ้โหอะไรวันนี้ bet สามต่อมา bet สามสิบต่อมาเพื่อนความต้องมาบ้างแหละหรือว่ามันแบบเขาเรียกว่าติดลมไงติดลม ไปยาวๆเออ อ่าเออไปหนึ่งทีอืม แล้วก็สิ่งใดนะครับผมอย่าลืมเลยใครที่ดูอยู่แล้วไม่กด sub กดไลค์ก็ไปกดให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ทักไลน์มาแล้วเฮียไม่ค่อยตอบนะครับขออภัยด้วยตอนกลางวันกูนอนนะครับไม่ต้องบล็อกนะบอกก่อนอย่าบล็อกกูนะ เออแป๊กเหลือเกินไม่ตอบแล้วบล็อกเลยโอเค เออไม่ใช่ว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงนะบอกให้กูนอนบ้างนะ อ่ะโอเคมาต่อดีกว่าเพื่อน ต่อดีกว่าเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยอืม เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาโอ้โห J A A J D V D จังหวะนี้กุ้ง กุ้งเผาปลาเผามากันให้หมดไอ้เพื่อน พันนั้นแหละนะได้อยู่เป็นอาสิบไงโบบะละไหมลูก เพิ่มดีเพิ่มไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกต้องกล่าวอะไรทั้งสิ้น เพิ่มปุ๊บมาปรับเพิ่มพูดมาพูด มาขอหนักหนักขอหนักหนักขอหนักหนักกากกากากเลยกูจังหวะนี้ <laughs> กลับมาเท่าเดิมอีกแล้วกู มันขึ้นลงลงอยู่พันกว่าเลยรู้สึก โอ้ my god โอ้ my god เออป่าเผาไปดิเพื่อนยังไงเพื่อนสีแรงแรงฤทธิ์เหลือเกินมันทะแยงตาแสบตาแล้วตอนนี้ น้ำมูกไหลไข่ย้อยเอ้ยน้ำมูกไหลย้อยนะพูดผิดไข่ย้อยเฉย เป็นวงเป็นวัดนะแก้มเย็น ไปเพื่อนไปเพื่อนไป มาเถอะ โอ้โหปูเตชวนปูไอ้ปูเตชวน ไอ้ชวนลูกพ่อ รอเพื่อนไหมลูก บังเจมาบังเจมายังไงเพื่อน เริ่มแบบอ่ากลับมาสู่ความจังไรอีกแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ นะพอต้องเทอร์โบเทอร์โอ้โหหนักเตาโอเครู้เรื่องเอ้ยโปมึงไม่เคยจะมาเต็มจอเต็มจอสักทีนะครับผม ไม่ค่อยจะเห็นกันเลยนะหายหน้าหายตา อ่าเอาไปลูกห้าสิบลูกโอ้ เจ คิว อะไรแบบแบบ เจ คิว นะเมื่อกี้ได้อยู่เป็นยอมๆ เออไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้วเอ๊ะโอ้โห น้ำเต้าอีกแล้วมึงหลายรอบแล้วนะมาเต็มจอนะบางทีนะแต่มันขาดแค่ตัวเดียวแล้วบางทีนะมันเจ็บใจตรงนั้นนะท่านผู้ชมเออเหรียญเขียวเก้าหกศูนย์กูมาแล้ว เขาเรียกว่ามาแบบทีละดอกนะครับผมดอกบุ๊บบุ๊บแล้วก็หายไปเลยสิบปีสิบชาตินะครับผมกว่าจะมาอีกทีหนึ่งโอเคแบบนี้เลยที่รอคอยเพื่อนเป็ดห้าสิบกับ scatter สามหน่วย อ่ะมาว่ามาแล้วดอกนี้มาเถอะนะไว้เลย กราบขาเป็นทาปากคาประดิษฐ์เออตาเป็นจากคาประดิษฐ์นะ <laughs> กับเอ็นฟันแล้วกูโอเคกุ้งมากุ้งเผามาลุกแล้วยังไงเออเหรียญเขียวกูช่องเดียวไม่ให้เนาะบางทีใจลงใจร้าย เอาเฮียอะไรว่ารอนแล้วเกินสิริพูดเฉยนะครับผมโทรศัพท์ค้างประจำกูเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เรื่องนี้มันต้องมีเงี้ยงำแน่นอน <coughs> แปลกๆนะท่านผู้ชมนะโทรศัพท์แบบอยู่ๆสิริมันพูดขึ้นมาเองนะเคยเป็นไหม หลอนเลยกูตอนนี้ ร้อนจริงหลอนจัง ไม่ให้ดูจอเลยหลอน <laughs> โอเคครับกุ้งบวกปลาเผาไอ้เพื่อนโอ้ my god มาเลยเพื่อนเลย อืมมัวรอโทรศัพท์อยู่นะครับผมมาก็แตกบวงโบบละแล้วตอนนี้ปางเข้าไปปลาพอกปลาเผาบวกกุ้งเผาบวกน้ำเต้าไปเพื่อนแล้วยังไงเพื่อนเลย แตกกระจุยกระจายแหกแตกแหกกระจงกระจุยกระจายกระจุยกระจิงเลยทีเดียวเชียวโอ้อะไรก็ไม่รู้ อืม เรามาแล้วมาเหอะมาเหอะมาเหอะ โอ้ my god เน็ตอะไรวะเนี่ยแถมหนึ่งก็ไม่ได้โอเค ไม่เป็นไรครับผมให้ไปได้สองพันบาร์ไปซี่แล้วนะผมมา จะมาดูว่าจะซี่ไงแก่หรือเปล่านะผมมาต่อสักนิดนึง ขอสักอืม สิบเค ถึงไหมวะไม่สิบก็ขอ แปดเค แล้วกันนะช่วงนี้คือ เกลือไหมเกลือเกมนี้คือเกลือตอนแรกไงเออก็ขอหนักๆขอเอาคืนมันหน่อยแล้วกันเพื่อน โดนมันหนักเหลือเกินวันนี้ ขอแบบขอโทษแต่ขอโทษเลยเนาะนะนะกระซิบกระซิบเตรียมกันเตรียมกัน นะกุ้งกุ้งขอกุ้งไม่ก็ปลาไม่ปลาก็แบบปูเต็มจออะไรแบบนี้เพื่อนนะไก่ก็ได้ไก่ <laughs> ขอมากชิบหายเลยไก่ทุกขอทุกตัวรู้สึกตอนนี้ เฮ้ยกุลเพียไปเบ็ดร้อยไปเพื่อนจับเข้าไปหนึ่งที เจ คิว คิว เจ บาง J บวกเหรียญเขียวเหรียญเขียวบวกปลาสิเพื่อนปลาไปยังไงปลาเป้าหรือปลาอะไรเพื่อนปลาเผาสิเพื่อนเอ้ย ไอ้สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบมาเบ็ดร้อยแตกเท่าเบ็ดห้าสิบเลย โอ้ หนักใจหนักใจในผู้ปกครองปางพางพางรัวรัวแบบโอ้โหเต็มจอปันนี้ไอ้ยากุ้งกูมาแล้วโอ้ ปัดปืนละน้องฮะ ฮะอะไรนะฮะ เอาเอามากาเซ่โอเคที่สิบที่นะครับผมโอเคแค่นี้ยอกยอก <laughs> ยังไงล่ะยังไงล่ะครับผมบอกเลยว่ามาแบบ วันพันแมน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับผมท่านผู้ชม เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาหนักจริงหนักจัดแคปไปโชว์ในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะโอ้โหคือแบบ สิบหกเค นะครับผมดอกเดียวนี่คือ ไม่ต้องพึ่งแตกในแต่แตกนอกรู้เรื่องดอกเดียวรู้เรื่องเลยคูณสามเองนะท่านผู้ชม โอ้โหคือแบบ ไหลนะรอบนี้ไหล อ่าเป็นว่านะผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับผมแล้วก็ นะทักไลน์มานะครับผมรอด้วยนะครับอย่าเพิ่งบอกก่อนนะครับผมรอเฮียตอบก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเลยนะผมท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมก็นะลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับผมเลื่อนลงไปดูนะท่านผู้ชมแต่วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย